ในโฮมสเตย์ผู้ละหงดูสินี่ที่เราเดินเมื่อกี้ไงฮะ เดินชมสวนเนี่ยฮะวัดหนองผักชีเดี๋ยวเราจะไปหาน้ำดีกว่า ไปหาชาเย็นร้าน แถวนี้มีชาตันหยงนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินนะฮะ นี่ห้องเยอะมากมีห้องแมวด้วยที่นี่สามารถจะเดินเขาเรียกว่าอะไรพาแมวพาสัตว์เลี้ยงมาได้ เดี๋ยวเราจะไปเดินหาชาตันหยงกันนะฮะทุกคน แถวแถวหน้าวัดหนองผักชีทุกคน นะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเมมจะเต็มเราถ่ายอีกนิดนึงนะฮะทุกคน นะทุกคนนี่จ้ะ เดินมานะจ๊ะ นี่นะครับทุกคน นี่ฮะจะเห็นบรรยากาศ นี้ผู้ละหง นะฮะเดี๋ยวจะไปตรงนี้ฮะพี่หนึ่ง ไปข้างหน้าหน่อยหนึ่ง
ถ้าข้างหน้าเลี้ยวเลี้ยวขวา
ฮะ
ถ้าตรงไปจะเป็นซอยตัน
ใช่
ถ้าข้างในก็จะเป็นหมู่บ้าน
จ้ะ
ตรงนี้จะเป็นชุมชนบ้านคนดั้งเดิมหมดเลย
ใช่ จ้ะ
บ้านคนดั้งเดิมหมดเลย
จ้ะ
แต่ถ้าถ่ายวัดตอนเย็นก็สวยนะ
ใช่
เป็นอ้อมได้เป็นวงกลมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์เมมก่อนตอนนี้แอบถ่ายว่าตรงนี้ไปข้างหน้าวัดด้านนี้
กลับมากลับมาแล้วโต๊ะด้านข้างนะคะพี่เตรียมข้าวไว้ให้
ไอ้ผมอิ่มแล้วพี่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลัง ไม่ทำไม่
หลวงพ่อสูง
หลวงพ่อสูงข้างหน้าคือหลวงพ่อดำค่ะ
อ่าข้างใน อ่า
เป็นพระที่ลอยน้ำมา
อ่า
อ่านอ่านป้ายข้างหน้าได้เลยค่ะ
โอเคโอเค
ถ้าแล้วก็มีมณฑปหลวงพ่อสูงเป็นอดีตเจ้าอาวาส
จ้ะ
ค่ะ เลยเข้าไปจะมีมุมที่เขาทำให้ถ่ายรูปมีท่าเรือท่าอะไรโบราณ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 
อ่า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  ได้ได้ได้
แต่ถ้าทะลุตรงวิหารหลวงพ่อดำตรงออกไปจะเป็นก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อโบราณของป้าอัมพร
อ่าโอเค
original ของย่านนี้
จ้ะ
ดั้งเดิม
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวลืมเป็นไกด์ที่ดีมากเห็นไหมเนี่ยผู้ละหงโฮมสเตย์
อันนี้อันนี้บอกไว้เป็นไกด์อันนี้บอกไว้เป็นไกด์ ตัวนี้ไม่กัดตัวนี้ไม่กัดแต่ไม่ต้อง
กันเองมากส่วนตัวมากน่ารักมากเดี๋ยวไปไปก่อนเดี๋ยวจะได้มานั่งลบเมม
ได้ค่ะ
นะฮะ
ได้ค่ะ
ได้เพราะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงสิบนาที <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> ครับอ่านี่เราเดินนะฮะตัวนี้น่ารักมากเลยลูก
หาไม่อยู่ค่ะทุเรียน
น่ารักมากเลยทุเรียนเหรอลูก จ้ะ นี่ฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะ เลิศมากเลยทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราไปนะฮะไปหาชาตันหยงกันเพราะว่าเขาบอกว่าตรงนี้มีชาตันหยงเราตามรอยไปพี่หนึ่งน่ารักมากค่ะเป็นโฮมสเตย์ที่กันเองมากดูจากรอยยิ้มการพูดจานะฮะทุกคน นะฮะอุ้ยเสียดายเตรียมอาหารไว้ให้ไม่งั้นนะฮะก็จะทานเพราะว่าเราเพิ่งไปรีวิวไปกินค่ะไปทานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวใบบัวมานะครับทุกคนไม่นั้นก็จะได้ร่วมรับประทานทานที่เตรียมไว้ให้ แต่ต้องบอกว่าอิ่มจริงๆเลยเมื่อกี้กินมาสามเมนูค่ะ อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวใบบัวนะฮะเป็นอันนี้ค่ะกะเพรากะเพราหมูตุ๋นนะฮะ พี่หนึ่งและทุกคนรวมไปถึงอะไรนะเย็นตาโฟอร่อยมากนะฮะแล้วก็มีอะไรอีก ที่ทานไปเมื่อกี้ ข้าวหมูแดงหมูกรอบทุกคน นะฮะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ นี่หาวัดออกมาเจอวัดเลยทุกคน เป็นทำเลทองมากทุกคนเราไม่อยากจะอวยนะเพราะเราถึงบอกว่าเวลาไปทำหลักสูตรที่ไหนไปพักผ่อนที่ไหนทำงานที่ไหนเราจะต้องเอาสิ่งดีๆมา ฝากว่าไงลูก <laughs> ไม่กัดหรอกแต่มันจะงับผมแล้ว <laughs> มันจะเอา <laughs> ไว้ใจไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวมาอีกรอบมันจะกัดผมไหมเนี่ย <laughs> หมาเนี่ยไอ้พวกสัตว์มีเขี้ยวมีคมพวกเนี้ยไว้ใจไม่ได้นะฮะทุกคน พอเวลามันกัดแล้วเราเนี่ยเอาผิดกับใครไม่ได้อะฮะ ไปหาหมออย่างเดียวฮะ นี่ฮะวัดหนองผักชีเรากำลังตามหาชาตันหยงเร็วเดี๋ยวจะปิดทุกคน ไปตรงนี้ชาตันหยงจำได้ มีอาหารตลอดทางเลยนะจนสุดนู้นเลยฮะพหลห้าสิบสองต้นซอยเลยนะฮะทุกคนซึ่งเป็นที่ตั้งของตลาดยิ่งเจริญแล้วก็สะพานใหม่ รถไฟฟ้าสะพานใหม่ก็เดินเข้ามานี่สองกิโลกว่าเองทุกคนเดินมาไม่ถึงกลางซอยก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวใบบัวอร่อยมากทุกคน นะฮะ จริงๆอ่ะเราอยากไปทานอะไรอีกเยอะเลยนะฮะฉะนั้นอ่ะเสียใจด้วยนะฮะสำหรับร้านที่เราไม่ได้เอามาฝากค่ะทุกคน ต้องแสดงความเสียใจจริงๆฮะ แต่ร้านบางร้านเขาก็บอกว่าเชอะฉันไม่แคร์เอาก็ไม่แคร์ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่เราไม่ได้เราไปร่วมรับประทานความอร่อย มาบอกต่อให้โลกรู้นะฮะ ถูกไหมฮะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศในซอยห้าสิบสองนะฮะแต่ว่าโฮมสเตย์นะฮะผู้ระหงเนี่ยอยู่ในแยกห้าสิบสองนะฮะพหลโยธินห้าสิบสองแยกห้าสิบสองเห็นไหมมีทั้ง ซี เจ มีทั้งเอ่อเซเว่นแสดงว่าความเจริญมาถึงฮะทุกคนตลอดตลอดทางเข้ามาสองกิโลเนี่ยมีแต่ร้านรวงนะฮะ ทุกคนดูสิ มีแต่ของขายเยอะแยะเลยนะฮะสวัสดีค่ะ นี่บาร์บีคิววิกเหรอฮะ สามกอบาร์บีคิวสามกอทุกคนเนี่ยฮะร้านรวงเยอะเลยทุกคน เนี่ยฮะดูสิ ไหนเนี่ยทุกคนชาตันหยงอ่ะ อ๋อนี่ไงหน้าโลตัสโกเฟรชโอ้แยกสามแปดทุกคนใช่ไหม อ้าวไหนอ่ะ ไม่เจอ ไหนอ่ะ ชาตันหยงอยู่ตรงไหนจ๊ะ
คาเฟ่กันได้เลยนะฮะซื้อหนึ่งแถม
อ๋อบิ๊กซีตรงโน้นไอ้โลตัสโอ้ยตายแล้วโลตัสกับบิ๊กซีมันคนละเรื่องกันเลยนะนู่นชาตันหยงอยู่มินิบิ๊กซี ตายแล้วโลตัสมาบังบิ๊กซีชาตันหยงจะยังไงเมมจะเต็มแล้วดูสิ
กิจกรรมเลยนะฮะฉลองเปิดสาขาใหม่
นี้ฮะชาตันหยงทุกคนไปเร็วเดี๋ยวเขาจะปิดแล้วจะไปดูดวลเพลงชิงทุนที่ผู้ละหงโฮมสเตย์ให้เย็นหนำใจทุกคน นี่ฮะ ชาตันหยงนี้อยู่ตรงนี้จ้า เจอแล้วชาตันหยงนะฮะ เนี่ยค่ะทุกคนเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนอู้แน่นแน่นแน่นมากเลยทุกคนจ๋าอู้เนี่ยค่ะอย่าหลงนะอยู่หน้ามินิบิ๊กซีนะฮะชาตันหยงทุกคนตรงนั้นมันโลตัสเนี่ยเดินมาแยกสามสิบแปด ห้าสิบสองนะพหลโยธินห้าสิบสองแยกสามสิบแปดแล้วจะแยกห้าสิบสองนั่นคือเลี้ยวไปภูละหงโฮมสเตย์ค่ะทุกคนจ๋าโอ้ยพรุ่งนี้เขาปิดนะทุกคนทำไงอ่ะพรุ่งนี้เราต้องซื้อไปทีเดียวเลยสิถ้าอย่างนั้น ใช่ไหมฮะประมาณนี้ฮะทุกคนจ๋านี่ฮะ บรรยากาศตลอดทางมีแต่ร้านค้านะฮะชาตันหยงนะฮะชอบชื่อนี้มากเลยชื่อเหมือนนางเอกละครอ่ะทุกคนโอ้ยเมมจะเต็มแล้วเดี๋ยวเราโพสต์นี้ก่อน